สวัสดีครับ มื้อนี้ผมพามาชมหน้างานอำนาจเจริญนะครับผม บ้านไร่คีนะครับผม เป็นหน้างานของบริษัทศรีเกตสร้างบ้านครับผม แต่เป็นงานฝ้าที่บ่แม่นผมเฮ็ดนะครับ แต่ก็บ่เป็นหยัง พอบอกให้เขาเก็บ ผมก็เข้าเก็บนะครับผม เก็บใต้บันไดครับผม มาชมครับ เก็บใต้บันไดนะครับ บันไดมันอาจจะบ่สวยนะครับ พอดีเพิ่นก็เลยให้ผมมาเก็บนะครับผม ก็บ่เป็นหยัง บ่เลือกครับว่าเป็นงานของไผ ถ้าพอเอ่ยแล้วคือผมต้องแล่นใส่นะครับผม อ่ะ ดูครับหน้างาน หน้างานนี่ผมใส่เป็นแผ่นหันหนังเข้าเพื่อที่ให้มันดูแน่นนะครับผม เพราะว่าใยกระดาษตัวนี้มันสิแน่นกว่านะครับ แล้วมันเห็นอยู่พื้นข้างนอก เดี๋ยวผมแกะหัวแผ่น วิธีการนี่คือผมบ่ขึ้นโครงใส่นะครับ คือผมฝังฟุก ดูนี่ ฝังฟุกนะครับ ฝังฟุกเบอร์ 7 เข้าไปครับ ฝังฟุกเบอร์ 7 เข้าไปแล้วอัดแน่นนะครับ แน่น เหลือขัดเนี่ย เหลือฉาบใส่เป็นเนื้อเดียวกันก็ เดี๋ยวคนงานผมกำลังปั่นปูนอยู่ เดี๋ยวผมสิได้ฉาบนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ